ประเด็นต่อไปไปดูความเคลื่อนไหวทางด้านของอาจารย์ธนพรที่ออกมาวิเคราะห์พรรคส้มเล่นเกมแพ้ ศึกการซักฟอกเดิมพันอนาคต จะเป็นอย่างไรช่วงนี้ไปชมคลิปอาจารย์ธนพรครับ
สดร้อนๆวันนี้เลยครับอาจารย์จ๊ะสรุปว่าฝ่ายค้าน
ครับ ครับ ครับ
ยอมแล้วแก้ยติถอน
ฮะ
ชื่อคุณทักษิณออกจากยติซักฟอกครับ
โอ้โห เขาเปลี่ยนเป็นชื่ออะไร
พ่อ
อ๋อ ร้องเพลงได้เปล่า เรียกพ่อได้ไหม
ครับ
ถ้าเรียกพ่อได้พ่อจะให้เพิ่มอีก2 วัน
อืม
ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่ายินดี น่ายินดีว่าเราก็จะได้ฟังการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ครับ
ก่อนหน้านี้นะครับมา3 วันเนี่ยนะครับผมวิพากษ์วิจารณ์พรรคสีส้มอันนี้ต้องบอกว่าหนักมาก
เออ เกิดอะไรขึ้นครับอาจารย์
อ้าวคุณคิดดูสิ สีส้มเนี่ยนะตั้งแต่เลือกตั้งเสร็จเนี่ยเอาผมถามคุณตรงๆนะ ได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันบ้าง
อืม
ประธานสภาก็ยกให้อาจารย์วันนอร์ นายกก็ไม่ได้เป็น เลือกตั้งซ่อมเลือกตั้งอบจ.ทุกสนามเป็นไงพาผมหน้าแหกไปด้วยหลุดลุ่ย
แพ้โลด ครับ
หลุดลุ่ย แก้รัฐธรรมนูญก็แพ้เกมเขา
อืม
ขอโทษนะครับในฐานะพรรคฝ่ายค้านเนี่ยทำอะไรสำเร็จสักเรื่องไหมเนี่ย แล้วหน้าที่หลักของพรรคฝ่ายค้านหน้าที่สำคัญที่ประชาชนเขาคาดหวังคือหน้าที่ในการทำหน้าที่ตรวจสอบใช่ไหมล่ะ
อืม
ปีที่แล้วสมัยเศรษฐาก็ไม่ได้ทำหน้าที่นี้
ครับ
แล้วลองดูซิว่าถ้าปีนี้เนี่ยคุณไม่ได้ทำหน้าที่นี้อีกด้วยเหตุผลว่า ชอบคำว่าทักษิณเนี่ย แต่พี่น้องประชาชนเขาอดฟังอ่ะ
เออ อืมอืมอืม
ก็แปลว่าคุณเห็นแก่หน้าตาพวกคุณมากกว่าประโยชน์ของประชาชน
อืม ครับ
คำถามคือให้พวกคุณยังมีหน้าเอาเงินจากภาษีคุณกับผมน่ะ ไปใช้เป็นเงินเดือนพวกคุณอีกเหรอ นะครับ
ครับ
ถ้ารอบนี้นะผมบอกเขาอย่างนี้นะผมบอกถ้ารอบนี้คุณอภิปรายไม่ได้นะพวกคุณลาออกไปให้หมด
อืม
ไม่มีประโยชน์
ครับ
อภิปรายไม่วางใจ1 ปีทำได้1 ครั้ง
หนึ่งครั้ง
ถูกป่ะถ้าปีนี้ไม่ได้ ปีหน้าทำได้69 70ไม่มีใครสนใจแล้วเพราะเขาจะเลือกตั้ง เท่ากับเป็นฝ่ายค้าน4 ปีอภิปรายไม่วางใจได้หนเดียว คุณมีหน้าจะมาเคลมอีกเหรอว่าคุณคือฝ่ายค้านคุณภาพ
ครับ
เลอะเทอะ นะครับ อันที่สำคัญกว่าเรื่องนี้คืออะไรรู้ป่ะ พรรคสีส้มก็รู้ตัวว่าถูกสาปไม่ให้เป็นรัฐบาล
อืม
แล้วก็ถูกนิติสงครามไล่บทขยี้ทั้งยุบพรรค นี่คดีจริยธรรม 44 สสยังคาอยู่เนี่ยแล้วผมฟันธงแล้วว่าตายแน่
ครับ อ่าใช่ใช่ อืมอืม
นะครับ วันนี้ถามว่าคุณจะถอนคำสาปได้ยังไง
ครับ
วิธีการถอนคำสาปคือคุณต้องเอาข้อมูลมาประกาศ ให้ชาวบ้านชาวเมืองเขารู้
อืม
นะครับคำว่าชาวบ้านชาวเมืองก็จะ ไปถึงขั้วอำนาจอนุรักษ์นิยมเขาด้วย ขั้วอำนาจอนุรักษ์นิยมเขาจะได้ตาสว่าง เขาจะได้ตื่นรู้นี่เอาภาษาพวกสีส้มมาใช้เขาจะได้ enlighten
อืม
เขาจะได้ enlighten สักทีว่า อันตรายที่สุดไม่ใช่สีส้มเว้ยแต่คือนายใหญ่
อืม
คุณก็เอาเหตุผลมาสิคุณก็เอาหลักฐานมาสิ
ครับ
MOU 44นายใหญ่ชอบจะเป็นฮุนเซนอ้าวคุณก็ทำให้สังคมเขาเห็น นะครับผลประโยชน์ทับซ้อนเรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรก็ว่ากันไป
ครับ
แต่ถ้าคุณละทิ้งโอกาสนี้เนี่ย ขั้วอนุรักษ์นิยมเนี่ยเขาจะตาสว่างได้ยังไงเขาจะ enlighten ได้ยังไง นะครับมันไม่ใช่ฮะ
อืม
มันไม่ใช่คุณมาทำหน้าที่เป็นแค่อะไรครับแหมเหมือนแบบ น้องอะไรนะ น้องชบาเจ้าของเพลงดังเพลงคลื่นนะจะมาฮิวใจกันตอนนี้ที่กำลังโด่งดัง
ครับ
ใช่ไหมครับนี่คือการทำหน้าที่ฝ่ายค้าน
อืม
แล้วถามว่าทำไมผมก็ต้องพูดกันดังๆกันตรงนี้หน้าที่หลักของฝ่ายค้านคือเรื่องนี้ หน้าที่ในการถอนคำสาปพวกท่านก็รู้ ถ้าพวกท่านทำได้ดีสีส้มทำได้ดี คดี 44 สสเนี่ย ที่ปปช.ก็กำลังไล่หวดอยู่เรื่องจริยธรรมเรื่องแก้กฎหมาย 112เนี่ย เผลอๆท่านจะรอดนะ
อืม
ผมบอกก่อนนะแต่ถ้าท่านไม่อภิปรายแล้วก็ท่านไม่รอด
ครับ
แต่ถ้าอภิปรายได้ดี ท่านมีโอกาสรอดเพราะอะไรครับ ขั้วอนุรักษ์นิยมเขา enlighten
อืม
นะครับ อีกอันหนึ่งที่ก็ต้องพูดกันตรงๆอีกนะครับว่า ถ้าอภิปรายก็ไม่ได้อภิปรายแล้วตอนนี้แย่ที่สุด รองลงมาจากไม่อภิปรายซึ่งระดับเดียวกันก็ได้แย่เท่ากัน คุณว่าเรื่องอะไร
ครับ เรื่องอะไรครับอาจารย์
จะมีการเลือกตั้งซ่อมสสที่จังหวัดบึงกาฬ
เออใช่
สีส้มไม่ส่งไม่กล้าส่ง
เออ
กลัวแพ้ขาด
อืม
กลัวอาย เฮ้ยแค่นี้ท่านก็ละทิ้งหน้าที่แล้ว ท่านก็ละทิ้งหน้าที่แล้ว
ครับ
ท่านลองดูนะครับ ทหารเนี่ยนะครับเขามีหน้าที่ปกป้องอธิปไตย นะครับถ้ายามมีข้าศึกบุกเข้ามาทหารเนี่ยนะครับ เขารู้ว่าเฮ้ยกำลังเป็นรองอาวุธกระสุนก็ไม่ค่อยมีแต่เขาลบไหมล่ะเขาลบ
ครับ
นะครับไม่งั้นเขาจะบอกเลยครับว่าสละชีพเพื่อชาติ
อืม
แต่ของท่านเนี่ยแย่ขนาดว่าไม่กล้าแม้แต่จะส่งผู้สมัครลงสมัครที่บึงกาฬ เพื่อเป็นทางเลือกให้กับประชาชน
ครับ
แปลว่าอะไร
อืม
แปลว่าท่านรักษาหน้า ทำไมฮะกลัว คะแนนทิ้งหลุดลุ่ยเหรอ ผมว่าไม่เกี่ยวนะ หน้าที่ของพรรคฝ่ายค้านที่สำคัญคือใช้ทุกโอกาส ในการเป็นปากเสียง ให้กับประชาชนว่ารัฐบาลนี้นะครับไม่มีประสิทธิภาพอย่างไร
ครับ
มีการทุจริตคอร์รัปชันฉ้อฉลอย่างไรเพื่อทำให้ประชาชนตาสว่าง นะฮะ ผมก็ไม่เข้าใจนะขณะที่ท่านตัดสินใจเนี่ยกลัวๆกล้าๆจนเพิ่งมาตัดสินใจเมื่อกี้เนี่ย นะครับแต่ลูกพรรคท่านเนี่ยที่ทำได้ดีก็มีอย่างกรณีสสลังนกเนี่ยสสไอซ์เนี่ย
ประกันสังคม
นะครับก็ไล่ลื้อเรื่องประกันสังคม
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย สีส้มวันนี้นะครับ ท่านใช้คำว่าพ่อก็ดีแล้ว นะครับแต่ถ้าท่านนึกไม่ออกผมก็กำลังจะบอกว่าจะใช้คำว่านายใหญ่ผมก็ไม่รังเกียจ
ครับ
แล้วไม่คิดค่าลิขสิทธิ์ด้วยเพราะตอนอภิปรายงบประมาณปีที่แล้ว หัวหน้าเท้งก็เอาคำว่านายใหญ่ไปใช้
อืม
แต่ใช้คำว่าพ่อก็แล้วแต่ผมไม่ได้บอกว่าจะต้องใช้แต่คำว่านายใหญ่ใช้คำว่าพ่อ ก็ได้แต่ต้องอภิปราย
ครับ
ขณะเดียวกันไปดูความเคลื่อนไหวของนายณัฐพงษ์ เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนและผู้นำฝ่ายค้านกันบ้างนะครับว่ามีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง นายณัฐพงษ์ เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนและผู้นำฝ่ายค้านได้ระบุว่าฝ่ายค้านไม่ได้ปฏิเสธการเจรจากับรัฐบาลแต่ยืนยันกรอบเวลา 30 ชั่วโมงเพราะหากน้อยกว่านี้จะทำให้เนื้อหาที่เตรียมมาตกหล่น เมื่อถามว่ากรอบระยะเวลา 20+10 ของรัฐบาลพอไปได้หรือไม่นายณัฐพงษ์กล่าวว่าถ้าจะใช้กรอบนี้จริงๆ 2 วันก็ไม่พอเพราะเต็มที่ประชุมกัน 1 วันใช้เวลาประมาณ 16 ชั่วโมงขออภัยครับใช้เวลาประมาณ 15 ชั่วโมงแล้ว 2 วัน 30 ชั่วโมงพอดีไม่ต้องเผื่อเวลาประท้วงหรือประธานวินิจฉัยอะไร ดังนั้นมุมมองของพวกเรายืนยันว่าควรจะต้องมีกรอบระยะเวลาการประชุมด้วยซึ่งต้องให้รัฐบาลไปหารือกัน เมื่อถามว่าจะประชุมกันอีกครั้งในวันที่ 19 มีนาคมจะล่าช้าไปหรือไม่ นายณัฐพงษ์กล่าวว่ายังพอมีเวลาอยู่ถ้ายึดตามสมัยประชุมที่จะปิดสมัยในวันที่ 10 เมษายนนี้ดังนั้นสัปดาห์หน้าหวังว่าจะได้ข้อสรุปแต่ถ้ายังไม่ทันก็ยังพอมีกรอบเวลาอยู่ ถ้าเรายังอยากเห็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจเกิดขึ้นในสมัยนี้ ซึ่งไม่อยากให้รัฐบาลเอาเรื่องกรอบวันเวลามาทำให้เราเดินหน้าต่อไม่ได้ เมื่อถามว่าจะตัดชื่อนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีออกจากญัตติจะเสด็จน้ำหรือยังจะเปลี่ยนเป็นคำว่าอะไร หัวหน้าเท้งกล่าวว่าเสด็จน้ำแล้วแต่ขอไม่เปิดเผยชื่อเพราะเรื่องการปรับคำรวมถึงการตกลงเรื่องเวลาในการอภิปรายเกี่ยวข้องกันขอให้รอประชุมร่วมกับรัฐบาลแล้วจะแก้ญัตติส่งกลับไปเลยทีเดียว